เที่ยวทะเลบ่อยปะมึงอะ
เที่ยวทะเลบ่อยไหมเมื่อก่อนบ่อยสองสามปีสองสามปาคือเชี่ยเลยสองสามปีนี้ไม่ได้ไป
<laughs> ใจเย็นดิ
<laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ไปเลยแต่ก่อนหน้านั้นไปทุกปี
มึง เออเดี๋ยวก็ทักมาเถอะแบบมึงไปวัดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่มสาม
<laughs>
ตอนมสามไปแบบทะเลจริงจังเลย
เออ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  พอๆกับกูเลยนี่หว่ากูก็แบบไปวัดครั้งล่าสุดตอนมสองนะก็ไม่ไปอีกเลย
เหรอ
อืม
ไม่ไปทะเล
ให้กูเล่นเทพ เทพ เทพเล่นอะไรมึงแบบมึงมีมึงแบบมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยแบบอยู่ดีมึงแบบกูพูดแบบแจ็คเหมือนพี่แจ็คเลยแบบเออกูในหัวกูตอนนี้คือโล่งมากเลยกูไม่ได้คิดอะไรเลยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย <laughs> กู
ประสบการณ์ดี
เคยกินน้ำทะเลไหมเออเคยกินน้ำทะเลไหม
ๆอู้ยออกจะบ่อย
<laughs> ออกจะบ่อยทุกครั้งที่ไปอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจกินหรอกแต่แบบอาปากว้ามแล้วแบบสิ่งมีชีวิต3 ล้านตัวที่อยู่ในน้ำทะเลก็เข้าปากไปมากมากกว่าเซลล์สมองนายกอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ไลค์กดไลค์ฮะกดไลค์คลิปกดไลค์ไลค์นี้ กดไลค์ไลค์นี้
มันเหมือนแบบน้ำใส่เกลือแล้วผสมแบบอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
กูแบบครั้งแรกที่มึงกินอ่ะจำได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ อายุเท่าไหร่ที่ใครจะไปจำได้ไปทะเลบ่อย <laughs> น่าจะเด็กๆเลยน่าจะเด็กแบบลงน้ำได้แม่อนุญาตให้ลงน้ำวิ่งลงน้ำวับวับวับ
นั่นวิ่งลงน้ำทะเลแดกไอ้เหี้ยเกลือเกลือไม่ละลายตัวไอ้เหี้ย
<laughs>
เออกูเคยจำได้เลยแบบกินน้ำทะเลจากตีนพ่อด้วยมั้ง ไม่ตีนพ่อตีนแต่ตีนแบบตีนเพื่อนเพื่อนสาวอะเออไม่ใช่เพื่อนสาวเลยเพื่อนสาวเหมือนเกย์เลย
เฮ้ย เฮ้
เออเพื่อนผู้หญิงอะเพื่อนผู้หญิงต่างจังหวัดอะเป็นรุ่นพี่ผู้หญิงต่างจังหวัดแต่ก่อนก็รู้จักกันชื่อพี่ซาร่ามั้งตอนนี้ก็น่าจะขายตรงอยู่กับจอร์ละ
what the fuck
<laughs> ตอนนี้
เฮียอะไรเนี่ย
เออซาร่ากับจอร์จไงโอ้โหซาร่า
โอ้ซาร่ามันอะไรกันนะ
ไม่ใช่เลยจอร์จ เออไม่ตีนพ่อก็ตีนพี่ผู้หญิงนั่นแหละคลื่นชายฝั่งมันแบบมันจะมาแบบเป็นแบบระยะระยะใช่ไหมแล้วก็จะบางครั้งก็อาจจะพัดทรงพัดทรายไปตอนนั้นมันเล่นกับพี่ผู้หญิง แล้วคลื่นอ่ะคลื่นมันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นมันก็แรงอยู่อ่ะพาเด็กพาเด็ก6
อืม
ขวบล้มได้ซึ่งตอนนั้นกูน่าจะ6 ขวบแหละ
อ่า
อืมมันก็คือซัดกูล้มแล้วซัดพี่ผู้หญิงด้วยพี่ผู้หญิงตอนนั้นน่าจะ10 ขวบตอนนี้เขามีผัวแล้ว เออเขาสร้างครอบครัวแล้ว เออแล้วแบบ มึง get ป่ะแบบเขาหันหลังให้กับทะเลแล้วกูหันหน้าเข้าทะเลอ่ะ กูหันหน้าเข้าทะเลนะอ่ะตีในการนะกูอยู่ตรงฝั่งนะกูเหยียบตีนกูเหยียบทรายแบบตอนนั้นด้วยความสูงแบบเด็ก6
อืม
ขวบอ่ะก็อยู่ตรงบริเวณหน้าแข้งอ่ะก็ตามเตี้ยมากอ่ะถ้าเตี้ยมากก็ตามว่าเตี้ยมากอะแต่หน้าแข้งก็อยู่แบบอยู่สูงสำหรับเด็กอ่ะ
อ่า
เออแล้วพี่ผู้หญิงอ่ะเขาอยู่ห่างกูไปประมาณเมตรครึ่งเมตรถึง2 เมตรก็แบบเหมือนถ่าย MV สาดน้ำกันอ่ะ เออแบบ
อ่า
episode อันนี้ไม่ episode บีดอะไรเงี้ยนะแบบสาดน้ำกันนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะ
มีวอลเลย์บอล
เออ เออมันก็เล่นเล่นกันเว้ยแล้วมันเหมือนมีจังหวะหนึ่งบางที่คลื่นมันโอเคไอ้คลื่นมันก็ข้างแรงอยู่อะแล้วมันซัดแบบซัดพี่เขาล้มอะ ไม่เชิงล้มหรอกแต่แบบ มันแบบด้วยแรงคลื่นหลังจากซัดไปทำให้เขาเสียหลักแล้วก็ล้มอะไม่ได้แรงขนาดแบบโอ้พัดแล้วก็ปลิวไปเลยแต่เอาคือเสียหลักล้มแล้วซัดกูล้มล้มด้วยไงเพราะคลื่นอะ คือก่อนที่เขาจะซัดล้มอะเราขยับไปเรื่อยๆด้วยห่างจากฝั่งเรื่อยๆเก็ตปะ
อ่า
เออแบบอ่ะเขาก็สะ <laughs> เขาก็ถอยหลังไปเรื่อยๆกูก็ถอยหลังไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบ หน้าแข้งอะน้ำจากหน้าแข้งอะมาอยู่บริเวณแบบเอว เอวเด็กอะ
อืม
มันก็สูงมากนะตอนนั้นก็คลื่นพากูได้แล้วอะ
ใช่
เออแล้วแบบ
<chuckles>
<laughs> ประเด็นคือแบบคลื่นแม่งซัดพี่เขาเว้ยแล้วแบบพี่เขาแบบ ตีนอะตีนสะบัดน้ำขึ้นอะเพราะเขาล้ม
อืม อืม
แล้ว <laughs> แล้วถ้าจำไม่ผิดแบบตีนอยู่ตรงหน้ากูเลยมั้งแบบเกือบเตะปากกูอะแล้วแบบน้ำทะเลที่แบบมากับตีนพี่เขาอะแม่งเข้าปากกูเต็มเลย
อ่า อ่าของอร่อยอะ
เออ <laughs> กูล้มแล้วกูล้มด้วยแล้วกูล้มแบบพยายามจะลุกขึ้นอ่ะแล้วแบบเด็กเด็กขวบๆอ่ะสูงไม่ถึงลิงชิมแปนซีอ่ะมึง get ปะแบบเออ เออ เออ อะพยายามลุกเอาน้ำเข้าปากเออ แล้ว มันจำได้ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นทุลักทุเลมากเลยเว้ยจนกระทั่งพ่อมาช่วย หลังจากนั้นก็ฝันร้ายด้วยว่าตัวเองติดอยู่กลางทะเลเพราะว่าคลื่นน้ำตีนพี่กูนะ
อ่า <chuckles> อุ้ยคุณนึกว่าตอนจบเรื่องจะเป็นแบบหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยพบเห็นวัชชิและพี่สาวของเขาอีกเลย